ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ทั้งมันทั้งหาพาคุณสนุกสนาน ขอมอบความสุขให้ความพีรมสำราญ ช่วยกันกดซับติดตามพวกเรานี้ไปนานๆมาพบกับพวกเรา สายฮา พาเพลิน มาพบกับพวกเรา สายฮาพาเพลิน
ตอนสายเปย์
หมอที่หลังอะประหยัดเงินบ้างนะงมงายมากมาย
เสี่ยค่ะ
เออ
จ๋า
เสี่ย
อะไรอ่ะ
ฉีดวัคซีนเสร็จอะเสี่ยพาหนูไปเที่ยวหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเสี่ยจะพาหนูไปเที่ยว นั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ไหนคะเสี่ย <laughs> เปลี่ยนที่ได้ไหมคะเสี่ย
ทำไมล่ะจ๊ะ
หนูอาจจะไม่ตกแต่เสี่ยเองที่จะตกนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหนูอยากไปไหนเดี๋ยวเสี่ยพาไปเที่ยว
จริงนะคะเสี่ย
เดี๋ยวเสี่ย
เสี่ยอย่าติดอ่างสิคะเสี่ย
ใจเย็นๆอย่ารุนแรงกับเสี่ย
เตือนสติค่ะเสี่ยค่ะ
เดี๋ยวเสี่ยฉีดวัคซีนก่อนแล้วไปกัน
ค่ะเสี่ยโอเคค่ะ
ไปที่รัก
คุณหมอครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่ะเช็ควัดอุณหภูมินะครับ
ฮะ วัดอุณหภูมิ
ครับผม
ครับ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบหกจุดสี่ครับ
อ่ะคุณอสมผ่านครับเอ้า
ครับ
ให้วัดเขา
ต้องวัดผมสิครับ
เออ ครับแอลกอฮอล์ครับผม
แอลกอฮอล์ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ่อ
นี่คือเด็กฝึกงานค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับกูจะแฉะแล้วครับ
คุณพยาบาลคะขอโทษนะครับเออไม่ทราบว่าคุณตำรวจทำอะไรอยู่คะ
พอแล้วครับ
โอ้ย
ไอ้นี่
คุณตำรวจ คุณทำอะไรเนี่ย
เสีย
สอยพยาบาล
น่าเสียไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้
น่ากลัว
ไม่ต้องไม่ต้องหมอหมอใช้ปากกาไม่ต้องเหลาโอ้โหถือไม่ได้เลยอาเชิญนั่งก่อนนะครับตามสบายเลย
ครับครับครับ
ครับผมว่าเสียงดังฟังชัดในเสีย เอากระโถนไหมครับ
ไม่ต้องครับกลืนแล้ว
เสียคะ
โอ้โห
เราเปลี่ยนโรงพยาบาลไม่ได้เหรอคะเสี่ย
เสียครับ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ดูพยาบาลคนนี้สิสกปรกยังไงก็ไม่รู้อะค่ะเสี่ย
ใช่จริงๆค่ะเขาลือกันลั่นเลยค่ะ
ครับ ครับผม
สกปรกโสโครกใส่ไปได้ยังไงชุดสีขาวไอ้ ดูสิเนี่ยดูทรงผมอย่างกับสังกะตัง
โอ้โหลมปากกินปากไปไง
เหม็นมาก
เขาใช่ไหม
กูเนี่ย
หมอแหมคุณเก็บอาการหน่อยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ล้างแอลกอฮอล์หน่อยไหม
เสี่ย
คุณรู้สึกครับ
ต้องค่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้เสียออกเงินกู้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
รู้ไหมทำไมหมอรู้
ทำไมถึงรู้ครับ
ดอกเต็มตัวเสือเลยครับผม
คนมีกันอย่างนี้นะครับ
ครับผมเสียชื่ออะไรครับ
เมียว
ฮะ
เมียว
ฮะ
เมี
พูดดีๆสิคะเสียพูดดีๆสิค
โอ้ย เสียแมวครับ
อ๋อเสีย
ะ
หนูกลัวหมอหนูกลัว
แมว
ต้องเตือนสติอยู่เรื่อยเลย
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้โหเสียแมว
ใจเย็นนะคะ ค่อยๆตอบ
ตบเสียก็เสียทรงเลย
เสียแมวโดนตบอย่างกับลูกหมาเลยชีวิตเสียแมวสูงเท่าไหร่ครับเสีย
ร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าครับผมหนักเท่าไหร่ครับเสีย
ยังไม่ได้ช่างครับยังไม่ได้ช่าง
อ๋องั้นคุณหมอดูแลด้วย
ขอเชิญเสี่ย ชั่งน้ำหนักเลยนะคะแต่ก่อนจะชั่งขอเชิญคุณเสี่ยถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ครับครับ
ถอดรองเท้าช่างนะครับผมครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ
น่ารำคาญเรื่องมากที่ผาย
มันต้องตามระเบียบอะค่ะเสี่ย
ทำทำไปเถอะเสียจะได้รีบกลับกันสักทีไง
หมอ เสียกระถอดยากเหลือเกินรองเท้า
มันติดอะไรเนี่ย
มันหลุดครับหมอ
โอ้ครับโอ้ไม่ต้องโชว์หรอกครับ
เสียไม่ธรรมดา
รองเท้าสวยนะแต่กลิ่นปรับปรุงหน่อย
เอาไปทอดได้ครับเสีย
ไม่ใช่ปลาเค็มครับผมถอดรองเท้าช่างเลยครับ
ครับ
เชิญเลยครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
หมอ สองขีดเองครับ
โอ้โหเสีย้
โอ ย
โง่จริงนะแกล้งโง่เนี่ยเหรอ
เสียไม่รู้
เฮ้ยเสียถอดรองเท้าแล้วขึ้นไปชั่ง
อ๋อครับครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเสียขาเสีย เสีย
เสีย
มันเพิ่งมันหลุดครับมันหลุด
เฮ้ย
นี่ตีนเก่าปีนี้หรือเก่าปีหน้าคะเนี่ยเสีย
เสียลืมตัดเล็บครับ
เสีย
ช่างเลยไหมครับ
ชั่งน้ำหนักตัวนะครับผมเชิญครับหมอ
ช่าง
คุณหมออะไรอะ
เอา
พังเลย
อะไรพัง
ช่างช่างน้ำหนักพังเลยอ่ะ
ตายแล้ว
เสียแมวโอ้โห ตีนใครตีนมันเลยแล้วไอ้นั่นรถตะช่างหมอก็มีอันเดียวอะ
เอาผมไม่ตั้งใจครับ
แล้วแล้วผมจะเอาที่ไหนล่ะครับไปช่างคนคนป่วยที่มาโรงพยาบาล
เอาอย่างนี้
อุ้ยตัวครับผม
เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้
ยังยังไงครับผม
เครื่องเท่าไหร่
สามพันครับเสีย
ซื้อเลยสิ
อย่าติดอ่างเสียอย่าติดอ่างค่ะเสียอย่าติดอ่างพูดดีๆนะคะเสีย
โอ้
จ้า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 
ไม่ใช่ว่าแต่หมอกลัวหมอก็กลัว
เดี๋ยวเสียซื้อให้เลยสิบเครื่อง
เครื่องละสามพัน
เออ
ซื้อให้
ใช่
สิบเครื่อง
สิบเครื่อง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แหม
โอ้
เสีย ที่อย่างนี้เราจ่ายได้ทุกวันนี้ยังแย่งข้าวหมากินอยู่เลยค่าคอนโดหนูเตี่ยใส่ยัง
เดี๋ยวเสียกลับไปจ่ายให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แบบนี้ทุกทีเลย
ครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับหมอกูเสียครับผมขอโทษนะครับขอโทษคุณ
ไอ้เขา แป๊วก็ใจร้อนไปได้
อืม
นี่ตลอด
เออชื่ออะไรครับผม
แป๊ว
แล้วอยู่เขตไหนอ่ะ
แป๊วสำโรงไงแป๊วสำโรง
แถวสำโรง
อ๋อที่พกหมาไปด้วยเหรอครับ
ครับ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 
โอ้ครับผมเสีย
ครับ
ช่วงนี้เสียได้ไปเสี่ยงอะไรที่ไหนเปล่าได้เสี่ยงอะไรบ้างไหมกลุ่มเสี่ยง
ไม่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  ทุกวันนี้ อยู่กันสองคนเสียเสี่ยงกันสองคนเสี่ยงกันสองคน
โอ้เนาะ
เสียขาหนูอยากเสี่ยงด้วยอ่ะ
ครับ เฮ้ย เสี่ยงกันเองสิวะ
หมอ
ไม่อยากมาหัน
หนูไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีทุกตรงเลยอย่าหามองมองหมอเคยฉีดวัคซีนเปล่าครับ
วัคซีน
เคยฉีดบ้างไหม
โอ้โหเมื่อคืนนี้ มัดหมาดมัดหมาดเลย
ไปไหนอะ
ฉีดมาห้าเข็ม
ห้าเข็ม
ครับ
อาการข้างเคียงเป็นไงบ้างครับ
อาการข้างเคียง
ครับผม
โอ้โหหัวปูดหมดเลย
หัวอะไรปูดครับ
หัวข้างบนเนี่ยหัวผมเนี่ยหัวผมเนี่ย
มันเป็นฉีดเยอะกันอาการ
หมอคิดอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับผมก็ถามคุณถ้าหัวบนก็หัวบนนะครับ
แล้วหมอฉีดยัง
เหมือนช่วงนี้ไม่ได้ฉีดเลยครับสลิงตันครับผม
ไม่ได้ตัน
ครับผม
ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลยคุณหมอเคยฉีดบ้างหรือเปล่า
อ๋อก็ฉีดแล้ว
โอ้ฉีดเอ่อไฟเซอร์
สี่ห้าเข็มแล้ว
ไฟเซอร์
ไอ้นี่และตะซอย
อันนั้นดูดครับผมอาเสี่ย
ครับ
ก็ขอบคุณมากนะเสี่ยที่เข้ามาเดี๋ยวผมเสี่ยเดี๋ยวรอเรียกชื่อมาฉีดวัคซีนกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอเชิญเสี่ยไปนั่งก่อนนะครับผม
ครับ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 
ทางโน้นเลยนะครับขอเชิญคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พยาบาลคะ
แล้วนะคุณ คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ
แป๊ว
แป๊วค่ะ
ชื่อแป๊วครับแป๊ว
ครับผม
อยู่เขตไหนนะ
สำโรง สำโรงครับใครก็รู้จักเมียผม
เสีย
ครับ
โฆษณา
แล้วเสี่ยชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
เมียว
อะ
เมียว
อีกทีสิครับ
เมียว
บอกให้พูดดีๆไงฮะเสีย
เสียแมว ครับผมไปก่อนนะครับอย่าถามมากครับเสียเจ็บแล้ว
ครับ
อย่าถามมากไปจ้าไปจ้า
เชิญเชิญครับเชิญครับ จ้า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 โอ้โหมีแต่ดีๆเนาะมาโรงพยาบาลกูชีวิตโอ้ คุณยังห่วงเมียสวยตบอย่างลูกหมาขนาดนั้นเลยนะ
หมอผมไม่ฉีดผมขอเป็นฝังครับ
โอ้ ฝังแขนโอเคโอเคโอเค